สวัสดีค่ะมาติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์กับไทยรัฐonline ค่ะในเวลานี้นะคะถ้าจะไม่พูดถึงโควิด -19 ก็คงไม่ได้แล้วนะคะที่พอหลายๆประเทศจะกลับสู่ความปกติก็ต้องมีเรื่องให้ชะงักกันทุกรอบค่ะซึ่งคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คลื่นลูกที่2แล้วนะคะแต่เป็นการติดเชื้อทางอากาศค่ะซึ่งทำเอาองค์การอนามัยโลกหรือ WHO กลับลำแทบไม่ทันเลยนะคะหลังตลอด7เดือนที่ผ่านมายืนกรานมาตลอดค่ะว่าโควิด -19 ติดเชื้อแค่ทางฝอยละอองหรือดรอปเล็ตเท่านั้นแต่สุดท้ายก็ต้องออกมายอมรับต่อสาธารณชนว่าการติดเชื้อทางอากาศเป็นไปได้ค่ะคุณผู้ฟังก็อย่าเพิ่งตกใจกันเกินไปนะคะใจร่มๆแล้วค่อยๆฟังคำอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่าติดเชื้อทางอากาศกันก่อนค่ะแต่ขอฝากคำถามเริ่มต้นกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ฟังคิดว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ทางอากาศบ้างค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะองค์การอนามัยโลกมักจะบอกเสมอๆว่าคนจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาผ่านทางฝอยละอองโดยการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือมีการสัมผัสกับพื้นผิวสัมผัสที่มีไวรัสปนเปื้อนซึ่งพื้นผิวสัมผัสก็อย่างเช่นโต๊ะหรือลูกบิดประตูนะคะและฝอยละอองของน้ำลายที่มาจากการไอหรือจามหรือแม้แต่สารคัดหลั่งที่ออกมาจากจมูกตอนจามก็ติดได้หมดค่ะแต่ถามว่าทำไมองค์การอนามัยโลกถึงยืนกรานมาแบบนั้นตลอดนะคะนั่นก็เพราะว่าเขามองว่าการแพร่กระจายทางอากาศหรือที่เรียกว่าแอร์บอร์นนะคะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนพอแม้จะดูเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะซึ่งแม้องค์การอนามัยโลกจะไม่ยืนยันนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการปัดตกไปซะทีเดียวค่ะเพราะมีการโต้วาทีกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกันมาตลอดจนสุดท้ายก็ออกมายอมรับอย่างที่ทราบกันค่ะ โดยการออกมายอมรับขององค์การอนามัยโลกครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากมีการลงนามของนักวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขากว่า 239 คนจาก 32 ประเทศทั่วโลกค่ะที่มีการโชว์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์และการกดดันองค์การอนามัยโลกให้ออกมายืนยันและเตือนกับสาธารณชนค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าอะไรคือการแพร่กระจายทางอากาศหรือที่เรียกว่า airborne ซึ่งโดยการติดเชื้อของโควิด -19 นี้นะคะจะมีด้วยกัน3 step คร่าวๆค่ะ คือเริ่มจากฝอยละอองที่ออกมาจากการหายใจ โดยเป็นการหายใจออกนะคะแล้วก็จะเป็นการพูดคุยการไอและการจามมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5-10 ไมครอนซึ่งจะตกกระจายลงพื้นได้ประมาณ 1-2 เมตรค่ะซึ่งการตกกระจายนั้นนะคะก็อาจจะไปติดตามพื้นผิวสัมผัสต่างๆอย่างเช่นลูกบิดประตูโต๊ะหรือเก้าอี้ต่างๆนะคะ แต่หากฝอยละอองอันไหนที่มีน้ำหนักเบามาหน่อยเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมาได้และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณน้อยกว่า 5 ไมครอนก็จะเรียกว่าละอองอากาศค่ะหรือที่เรียกกันว่าแอโรซอลที่กระจายได้ไกลราวๆ 2 เมตรเลยนะคะและจากละอองอากาศนั้นนะคะก็จะมีบางอันค่ะที่สามารถลอยตัวอยู่ในอากาศได้นานนะคะซึ่งอันนี้นี่แหละค่ะที่อาจเป็นการติดเชื้อทางอากาศหรือที่เรียกว่า airborne ได้โดยการเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจค่ะ ซึ่ง airborne นะคะจะมีขนาดเล็กมากมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยค่ะและสามารถกระจายได้ไกลอย่างน้อยถึง 6 เมตรค่ะและคำตอบของคำถามที่ถามในตอนต้นนะคะว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ทางอากาศบ้างคำตอบก็คือสถานที่ indoor หรือสถานที่ในร่มทุกแห่งหนนั่นเองนะคะแต่ขอเน้นสำคัญสำคัญเลยค่ะคือพื้นที่ในร่มที่มีการรวมตัวกันหนาแน่นอย่างเช่นพวกผับบาร์ร้านอาหารแล้วก็ฟิตเนสค่ะ ซึ่งเป็นไปได้นะคะหากที่จะต้องไปจริงๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะแต่ถ้าเลี่ยงได้ในช่วงนี้ก็จะดีค่ะ เพราะสถานที่ที่ว่ามานี้นะคะหากมีการระบายอากาศไม่ดีการแพร่กระจายก็อาจจะมากกว่าที่ว่ามาทั้งหมดนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะมากขนาดไหนตอนนี้ก็ยังให้คำตอบกันชัดๆไม่ได้ค่ะยังคงต้องมีการศึกษากันต่อไป โดยหนึ่งในผลการศึกษาเกี่ยวกับการติดเชื้อทางอากาศนะคะพบว่าละอองฝอยที่มีขนาดแตกต่างกันเนี่ยก็จะมีการคงอยู่บนอากาศแตกต่างกันด้วยส่วนใหญ่แล้วที่ลอยอยู่บนอากาศก็จะเป็นขนาดเล็กๆค่ะเล็กมากๆเลยนะคะซึ่งส่วนมากก็จะลอยออกมาตอนที่เราพูดหรือไอนั่นเองค่ะ แต่การไอหรือพูดที่ว่านี้นะคะก็มีตัวแปรที่ทำให้ละอองอากาศแตกต่างกันอีกค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับความดังของเสียงตอนพูดด้วยซึ่งถ้าตะโกนมากๆก็จะกระจายออกมาได้มากค่ะเขาก็เลยเป็นห่วงกันว่ากลุ่มที่จะมีความเสี่ยงมากที่สุดก็คือกลุ่มที่ต้องมีการฝึกซ้อมร้องเพลงประสานเสียงร่วมกันนั่นเองค่ะส่วนเรื่องเส้นทางหรือทิศทางละอองอากาศจะพุ่งไปทางไหนนะคะเวลานี้ยังไม่มีการพิสูจน์อย่างแน่ชัดค่ะว่าเส้นทางการกระจายเป็นรูปแบบไหนแต่อาจจะไปข้างหน้าหรืออาจจะลอยข้างบนก็ยังคงต้องมีการวิจัยกันต่อไปและถึงแม้ว่าละอองอากาศที่ลอยมานั้นนะคะจะมีไวรัสเกาะอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้เยอะจนถึงขั้นทำให้เราติดเชื้อได้แต่หากว่าถ้าหายใจและสูดหายใจเข้าไปลึกๆหลายๆครั้งเข้าไปนะคะก็อาจจะไปสะสมจนทำให้เพียงพอต่อการติดเชื้อโควิด-19 ได้ค่ะซึ่งก็เข้าได้หลายช่องทางนะคะทั้งทางปากจมูกแล้วก็ดวงตาค่ะซึ่งดวงตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับคนที่มีร่างกายอ่อนแอมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดเลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์นั่นเองค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่มีการทำหัตถการและเกิดละอองฝอยออกมานะคะดังนั้นเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่กลุ่มนี้จะต้องสวมชุด PPE และหน้ากาก N95 ในทุกๆครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ร่วมลงนาม 239 คนนี้นะคะก็ออกมาบอกค่ะว่าการติดเชื้อทางอากาศเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงระดับต่ำอยู่ค่ะซึ่งหากว่าคุณอยู่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิดโรคหรือผู้ป่วยติดเชื้อนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนั้นน้อยกว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดค่ะ ซึ่งจากการออกมายอมรับขององค์การอนามัยโลกเองนะคะก็ยังคงต้องประเมินผลการทดลองกันอีกครั้งค่ะเพราะว่าหากมีการติดเชื้อทางอากาศแบบชัดๆแล้วเนี่ยก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงการรับมือใหม่ทั้งหมดซึ่งอาจนำไปสู่การบังคับให้สวมหน้ากากการเข้มงวดกับการเว้นระยะห่างให้มากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่อย่างเช่นบาร์ร้านอาหารแล้วก็ขนส่งสาธารณะค่ะ และสำหรับเราเองในตอนนี้นะคะคำแนะนำที่ย้ำกันมาตลอดก็คือสวมหน้ากากให้ถูกต้องและเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมค่ะส่วนพื้นที่ปิดอย่างโรงเรียนออฟฟิศหรือโรงพยาบาลก็ควรเพิ่มการระบายอากาศอย่างเหมาะสมด้วยการเปิดหน้าต่างก็ช่วยบรรเทาความเสี่ยงการติดเชื้อลงได้นะคะ ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับ Thairath ออนไลน์ค่ะ